สวัสดีปีใหม่ 2565 ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไหมมาสวัสดีปีใหม่ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆคนค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ เงินทองไหลมาเทมาทุกๆคนนะคะ และสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ ปังๆกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ปังๆกันค่ะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะเพื่อนๆ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการค่ะ ยายไหมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มา อวยพรปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ใครคิดสิ่งใดไว้ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆคนนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีใหม่ปี 2565 ก็ขอให้ มีแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา สมความปรารถนาทุกประการค่ะ อันดับหนึ่งก็คือสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ สุขภาพดีทุกๆคนค่ะ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงขึ้นมาในทันตาเลยค่ะ ปีนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะเพื่อนๆ ขอให้ช่องปังๆทุกๆคนค่ะ ขอให้ มีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ยายไหมก็ถ่ายหิ้งพระที่บ้านมาให้ดูค่ะ ก็มาอวยพรเพื่อนๆไม่มีอะไรก็ถ่ายหิ้งพระ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวค่ะ นี่หลวงพ่อโสธรขอให้เพื่อนๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ ก็ถ่ายพระที่บ้านมาให้ดูขอให้เป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่กันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ ก็ดูหิ้งพระไปนะคะเพื่อนๆก็ดูพระที่บ้านมีความสุขมีความเจริญค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ขอให้โควิดหายไปจากโลกนี้ไวๆค่ะ อันนี้ก็ ยายไหมก็ อวยพรให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ใครคิดสิ่งใดไว้ก็ขอให้สมหวัง ดังปรารถนาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไหมก็มาอวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับยายไหมแน่ด้วยค่ะเด้อพี่น้องค่ะยายไหมก็ มีแต่ความขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขอให้ปีใหม่ปีนี้เฮงๆรวยๆปังๆขึ้นไปค่ะ ทุกๆคนร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ